ไม่แปลกใจนะครับทำไม Staria เป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นของตลาดเมืองไทย เพราะว่าด้วยความที่เครื่องดีเซลของ Hyundai ผมว่าไว้ใจได้นะครับ ประหยัดถึกทนเหนียวนะครับ ให้คุณสามีขับ คุณภรรยานั่งก็สบายนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังหารุ่นนี้ป้ายแดงอยู่ หรือกำลังหาเช่าคันนี้อยู่ ฝากคุณลูกค้าดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คันนี้ไมล์แท้แค่เพียง 30,000 กว่าเท่านั้น สวัสดีครับ ผมโตโต้ครับ จากช่อง WT Autocar วันนี้มานำเสนอรถสวยๆ อีกหนึ่งคันกับเจ้า hyundai staria นะครับ คันนี้เครื่องดีเซล รถปี 2022 แท้ รถบ้านแท้ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แค่เพียง 30,000 กว่า ระบุให้ในสัญญา รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีครับคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าชมรอบตัวรถแล้วก็พูดไปนะครับ คันนี้บอดี้สวยๆเลยนะครับ เรารับประกันเลยครับว่าอย่างที่แจ้งไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีท้าพิสูจน์นะครับ ตรวจเจอซื้อคืนเต็มจำนวนพร้อมแถมค่าเสียเวลาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ผมนะครับมีโอกาสได้ทดลองการขับขี่เจ้า Staria แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือ H1 นะครับ ไม่แปลกใจนะครับทำไม Staria เป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นของตลาดเมืองไทย เพราะว่าด้วยความที่เครื่องดีเซลของ Hyundai ผมว่าไว้ใจได้นะครับ ประหยัดถึกทนเหนียวนะครับ อู่นอกศูนย์เก่งนะครับ บอกเลยว่าอู่ครอบคลุมทั่วประเทศแน่นอนไม่จุกจิก ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยครับ โดยเฉพาะคันนี้น้องป้ายแดงเลยครับ ไมล์แค่นี้เองนะครับ ใช้คำว่าเพิ่งหลุด run-in มาก็คงไม่ผิดนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ คุณลูกค้าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าเนี่ยไปดูภายในกันนะครับภายในคันนี้นะฮะก็จะได้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ ปรับเอนเดินทางไกลผู้บริหารชอบแน่นอนนะครับ หรือว่าให้คุณสามีขับ คุณภรรยานั่งก็สบายนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำอะไรครบครันเลย ตัวจอตรงกลางก็มีมาให้ครบถ้วน ดู YouTube ดู Netflix จะใส่ซิมหรือเชื่อม Hotspot ก็สะดวกเดินทางไกลสบาย ก็ประตูไฟฟ้าก็เปิดตรงด้านใน เปิดปิดด้านในได้ด้วยมีปุ่มให้เรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้ผมว่าเป็นรถที่ผู้หญิงขับง่ายนะครับ ด้วยความที่กระจกบานหน้าเนี่ยมันกว้าง การปรับตัวเนี่ยมันไม่ยากเลย พวงมาลัยก็เบามากๆ ขี่ง่าย การขี่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ไซส์นี้ผมไม่พูดถึงต่างจังหวัดอยู่แล้ว เพราะมันเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น ทีเนี้ยคำถามก็คือว่า แล้วถ้าซื้อใช้ในต่างจังหวัดไปส่งลูกที่โรงเรียนได้ไหม เหลือๆครับสบาย ปรับตัวง่าย กล้องมองหลังมีให้ครบถ้วน ขี่อะไรแบบกะระยะกระจกมองข้างกว้างมากนะครับ มองเห็นอะไรง่ายมาก มุมทัศนวิสัยในการขับขี่ มิติในรถเนี่ย รถเราดูอย่างนี้มันใหญ่ พอเราขึ้นขับปุ๊บ เรารู้สึกว่ารถมันเป็นหนึ่งเดียวกับเรานะครับ คันนี้เครื่องเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปดูเครื่องยนต์นะครับ คุณลูกค้าครับลำดับถัดไปนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้ารับฟังครับ นี่ครับเครื่องยนต์เงียบนิ่งมากๆครับ คันนี้นะครับอย่างที่แจ้งการันตีไมล์แท้นะครับไมล์แค่เพียง 32,946 warranty เหลืออีกยาวเลยครับ warranty เนี่ย5 ปีหรือ 160,000 กิโลนะครับของ Hyundai Thailand แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เงียบนิ่งมากๆครับ ผมไม่ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีเสียงผิดปกติแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้น็อตครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับคันนี้นะครับ การันตีเลยครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีรับประกันไมล์แท้นะครับคุณลูกค้า ผมให้คุณลูกค้าดู detail ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ insert ไปให้นะครับ รถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมบอกว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าซื้อวันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆการทดลองการขับขี่วันนี้ต้องขออภัยจริงๆผมไม่ได้ทดลองการขับขี่เหมือนคลิปที่ผ่านมาแต่ไม่เป็นไรผมทดสอบให้ละไม่ว่าจะเป็นแอร์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเครื่องเสียงปุ่มต่างๆในรถใช้งานได้ดีและ warranty เหลืออีกยาวมากสมมติคุณลูกค้านะฮะใช้ไปแล้วไปเจอ defect เนี่ยก็เข้าศูนย์ได้เลยคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลตรงนั้นเลยฝากคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะครับคุณลูกค้าครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับคุณลูกค้าหลายๆท่านก็จะถามว่าราคาอยู่ตรงไหนราคาอยู่ที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมกับปกคลิปนะครับหรือโทรมาหาโตโต้ในเบอร์ที่แนบไว้หรือทัก ID Line มาได้เลยครับ ฝากคุณลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากช่องของผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมโตโต้จากช่อง WTT Autocar ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย